Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีคนไทยทั่วโลกนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนทุกเชื้อชาติทุกสัญชาตินะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งนะคะ ชื่อช่องว่าเกกะนิวส์นะคะ ยังไงก็ต้องฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเกกะนิวส์ด้วยนะคะ วันนี้เกกะนิวส์มีเรื่องราวของอาการที่พี่อัจฉริยะนะคะ ได้นำทีมนักประดาน้ำนะคะ ได้นำโดรนใต้น้ำลงไปงมหามีด เค ทู นะคะ ใต้แม่น้ำเจ้าพระยา แต่มีปัญหาและอุปสรรคมากพอสมควรนะคะ ในวันนี้นะคะ เพราะว่ากระแสน้ำขุ่นมากนะคะ แล้วก็ทำให้ยากแก่การมองเห็น และกระแสน้ำก็มีความแรงมาก เรือที่นำนักประดาน้ำไป โดยที่มีพี่อัดและทีมงานนั่งไปด้วย ก็เกิดเครื่องยนต์ดับเอาดื้อๆนะคะ โดยไม่ทราบสาเหตุ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ก็ตัวเรือก็จึง ลอย ถูกกระแสน้ำพัดออกไปไกลนะคะ กว่าจะมีเรือไปลากกลับมานะคะ แต่ก็สามารถแก้ไขได้นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ก็กลับมาทำงานได้ตามปกตินะคะ ส่วนท้องฟ้าก็มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แล้วก็ อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะคะ แล้วก็นักประดาน้ำนักประดาน้ำนะคะ ก็ได้ดำลงไปใน ตามจุดต่างๆนะคะ ในบริเวณที่กำหนดเอาไว้นะว่าว่าจะค้นหาในบริเวณนี้นะคะณจุดไหนบ้างนะคะ แต่ พอ ดำลงไปงมหาจนครบทุกจุดแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่า ไม่พบมีด เค ทู แต่ประการใดนะคะ แล้วก็เกิดท้องฟ้าก็ ฟ้าร้องเปรี้ยงปร้างนะคะ ฝนเทกระหน่ำลงมาอย่างแรงนะคะ ก็ต้องรีบนำเรือเข้าฝั่งนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็พี่อัดก็ได้มาให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวนะคะ ในการที่มาใช้โดรนใต้น้ำงมหามีด เค ทู ในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเจอมีดนะคะ ก็จะได้นำมาพิสูจน์นะคะ แล้วก็นำมาเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานนะคะ ประกอบกับหลักฐาน ต่างๆนะคะ หลักฐานทาง วัตถุพยานต่างๆนะคะ ทางที่พิสูจน์ได้ตามนิติวิทยาศาสตร์นะคะ ที่รวบรวมมาได้หลายอย่างมากมายแล้วนะคะ ก็มากเพียงพอนะคะที่จะทำให้วัตถุพยานนั้นมีน้ำหนักในการที่จะยื่นฟ้องนะคะ เอาผิดกับคนบนเรือนะคะ ใน ข้อหาฆาตกรรมอำพรางน้องแตงโมนะคะซึ่งไม่ใช่คดี ประมาทหรือว่าแค่อุบัติเหตุตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สรุปสำนวนส่งอัยการนะคะ และก่อนที่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้นะคะเดือนพฤษภาคมที่มีกำหนด อัยการจะจะยื่นฟ้องนะจะจะส่งฟ้องศาลนะคะ ทางคุณอัจฉริยะนะคะก็จะ นำพยานหลักฐานทั้งหมดนะคะรวบรวมมา ยื่นฟ้องตรงต่อศาลนะคะโดยไม่นำหลักฐานเหล่านี้ไปยื่นให้กับ DSI แล้วนะคะเพราะว่าต้องใช้เวลานานแล้วก็ จากการที่พี่อาจได้ไป ให้ให้สอบปากคำเมื่อครั้งที่ผ่านมาพี่อาจก็พอจะดูแล้วก็รู้ว่านะคะ DSI นั้นมีคงจะไม่รับเป็นทำเป็นคดีพิเศษอย่างแน่นอนนะคะก็เลยจะฟ้องตรงต่อศาลเลยนะคะ กับพยานหลักฐานที่รวบรวมมาได้ซึ่งพี่อาจ บอกว่า มาก แล้วก็มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเอาผิด คนบนเรือเหล่านั้นได้นะคะในข้อหาฆาตกรรมอำพรางนะคะ โดยจะยื่นฟ้องตรงต่อศาลก่อนวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้นะคะ ก่อนที่อัยการจะส่งฟ้องนะคะจะยื่นให้ทันก่อนนะคะแล้วก็ ในส่วนของ เรื่องของ พยานหลักฐานบางอย่างนะคะที่ทาง พี่อาจบอกว่าทาง ทางนิติวิทยาศาสตร์เขาก็ตรวจพบแล้วนะคะว่า มีคราบเลือดซึ่งมี ดี เอ็น เอ ตรงกับน้องแตงโมนะคะที่เสื้อของ คนบนเรือท่านหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ทราบว่าทำไม ในการสรุปสำนวนส่งอัยการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดูเหมือนจะ ไม่มีเรื่องของคราบเลือดที่มี ดี เอ็น เอ ของน้องแตงโมไปอยู่ในสำนวนที่ส่งอัยการหรือไม่นะคะพี่อัดก็สงสัยว่าน่าจะไม่มีนะคะ แต่ทาง พี่อัจฉริยะและก็ทางสสเต้และทางคุณแม่ของน้องแตงโมก็ได้ทราบแล้วนะคะว่ามีคราบเลือด ดี เอ็น เอ ตรงกับน้องแตงโมบนเสื้อของคนบนเรือท่านหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็แสดงว่า หลักฐานพยานต่างๆน่าจะเอาผิดคนบนเรือได้ในฐาน ในข้อหาฆาตกรรมอำพรางมากกว่าที่จะเป็น ประมาทอุบัติเหตุโดยน้อง โดยน้องแตงโมประมาทเองแล้วก็ทำให้ ตกน้ำลงไปตกตกจากเรือลงไปแล้วก็ทำให้เสียชีวิตเองนะคะ ในส่วนของทางสสเต้นะคะมงคลกิจนะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ในส่วนของ คนบนเรือนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครดูแลแล้วนะคะ ก็ไม่ทราบว่าหมายความว่าอะไรนะคะคำว่าไม่มีใครดูแลหมายถึงไม่ดูแลในเรื่องของคดีความหรือว่าไม่ดูแลในส่วนไหนเรื่องไหนกันแน่นะคะ แต่คิดว่านะคะผู้ฟังก็คงจะเดาออกนะคะ ก็คงจะเดาได้นะคะว่าสสเต้นั้นหมายความว่ายังไงนะคะ ก็คงจะเดาได้ไม่ยากนะคะ อ่าตอนนี้พวกเขาก็คงต้องดูแลตัวเองแล้วนะคะ คงไม่ไม่มีใครดูแลอีกต่อไปนะคะ ก็รอดูกันนะคะว่าที่สสเต้ว่าไม่มีใครดูแลนั้นคืออะไรนะคะ ไม่ดูแลอะไรนะคะ ไม่ดูแลส่วนไหนนะคะ
เอ่อผมผมคุยคุยอย่างนี้นะ คือตอนนี้ผม เจตนารมณ์ของผมคือผมฟ้องเอง นะเรามีเรามีมาตราอยู่ในใจอยู่แล้ว นะครับที่เราจะฟ้องเองนะก่อนยี่สิบสามผมจะฟ้องเอง นะครับ
ยี่สิบสาม
ก่อนที่อัยการจะมีคำสั่งเราจะฟ้องเอง นะเดี๋ยวเราประชุมทีมทนายความกับพี่เต้วันเสาร์เนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแต่ว่าผมคงไม่ไปยื่น DSI นะเพราะว่า ผมไม่อยากไปให้ความหวังกับ DSI เพราะว่ามันเสียเวลามากสู้ผมฟ้องตรงดีกว่า วัดกันไปเลยนะครับ โดยที่เรามีหลักฐานทุกอย่างอยู่แล้วโดยขณะนี้ เราทราบมาว่ามีคราบเลือดนะของน้องแตงโมเนี่ยสองจุด อยู่บนอยู่บนหนึ่งในในห้านะครับของผู้ต้องหาคดีนี้นะครับ
อยู่บนเสื้อผ้า
อยู่บนเสื้อผ้าของผู้ต้องหาหนึ่งในห้า ของผู้ต้องหาคดีนี้นะครับสองจุดและ ดี เอ็น เอ ตรงกับน้องแตงโมนะ
การฟ้องเองพอจะบอกได้ไหมคะหลักฐานอะไรที่เราจะใช้ยื่น
อ่าเราคงไม่บอกนะครับเพราะว่ามันก็รออยู่ที่ เรากำลังเลือกอยู่นะแต่รับรองว่าโทษสูงกว่าประมาทแน่นอนนะครับ คือเบสิกผมมีอยู่แล้วคดีเนี้ยนะ ยังไงก็ต้องมีมูลนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว นะ
คราบเลือดที่บอกว่าอยู่สองจุดอยู่ในคนคนเดียวหรือมีสองคน
คนเดียวแต่ว่าตรงกับน้องแตงโม
คนเดียว ตรงกับน้องแตงโม
ใช่เป็นเสื้อ
เพศหญิงเพศชายคะ
อ่า คนที่ คนที่พูดเก่งๆอ่ะ
อยู่ใน คนในเรือที่พูดเก่งๆอันนี้พี่ไปได้หลักฐานจาก
ใช่ใช่นะ คืออย่างนี้เอาเป็นว่าเขามีการออกโดยหน่วยงานของรัฐเนี่ย ทีนี้อยู่ที่ว่าตำรวจเอาใส่ในสำนวนหรือเปล่าส่งให้อัยการไหมเพราะที่ผมร้องไปที่อัยการนนทบุรีก็ดีอัยการสูงสุดก็ดีแล้วก็ที่อธิบดีอัยการภาคหนึ่งก็ดีเนี่ยผมขอให้ตรวจสอบประเด็นนี้แหละว่า หนังสือของทางราชการเนี่ยที่ออกโดยมี ดี เอ็น เอ เนี่ยยืนยันว่าเลือดสองจุดเนี่ย ตรงกับน้องแตงโมที่ใส่กับเสื้อผู้ต้องหาคนบนเรือนะ อันนี้มีอยู่ในสำนวนของตำรวจหรือไม่นะครับแล้วก็ตำรวจได้ส่งให้อัยการหรือไม่นะครับเพราะมันเป็นหลักฐานพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นการฆาตกรรม
หลักฐานชิ้นนี้เราได้เคยได้แย้งกับตำรวจหรือแย้งกับที่ไหน
เราไม่ได้แย้งเราเราทำให้อัยการตรวจสอบเลย แล้วก็ นะครับถ้าเขาหาไม่มีแต่เราก็มีเรามีนะตอนนี้เรามีเราก็อยู่ในนั้นแล้วก็ให้เขาตรวจใหม่ นะครับก็ลองให้อัยการเขาพิจารณาก่อน นะครับแม้กระทั่งผลชันสูตรเบื้องต้นน่ะ เขาก็ยังไม่เคยให้แม่เลย แปลกไหมคดีนี้แต่ให้ให้ของกระทรวงยุติธรรมมาแล้วผมอ่านแล้วไม่มีประโยชน์เลยเราต้องการเฉพาะของหมออ่านิติเวชของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตที่เป็นผู้ชันสูตรสถานที่เกิดเหตุแล้วก็ชันสูตรเบื้องต้น เราอยากได้ตัวนี้มากกว่าเพราะมันจะบ่งบอกถึงอะไรมากมายแต่เขาไม่ให้ นะถามคุณแม่แล้วเขายังไม่ได้ให้เลย
กรณีผ้าพัสดุที่บอกว่าอาจจะมีใส่ผ้าของคุณแตงโม
อันนี้ผมผมผมบอกให้เลยนะผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็เป็นเรื่องของของ ทีมมิเต้เขาอันนี้บอกก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมผมไม่ได้ไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์เลยตอบไม่ได้ลองตัว
เมื่อวานนี้สสเต้บอกว่านายกเร่งรัดให้ DSI รับคดีอย่างนี้ เราไม่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ผมผมยืนยันว่าผมไม่ไปนะ ในส่วนตัวผมผมไม่ไป นะครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งผมผมรู้อยู่แล้วผมไปสอบปากคำมาผมรู้ ว่าเขาเจตนาจะรับหรือไม่รับนะครับในความหวังของผมอะถ้าไปพึ่งดีเอสไอก็ไม่ต้องหวังอะนะก็คือเจ้าอย่าหวังอะนะ
แล้วรูปภาพในโทรศัพท์ที่บังแจ๊กส่งมายังต้องตรวจสอบ
ผมผมผมไม่ได้ใช้นะครับผมบอกก่อนผมไม่ได้ใช้ เพราะเรามีมากกว่าของบางแจ๊กเราไม่ได้ใช้นะเขาจะส่งมาก็ว่ากันทีหลังคืออะไรก็ตามที่ส่งมาทีหลังเนี่ยเราต้องตรวจสอบมาทุกทุกชิ้นนะครับเพราะว่าไม่นั้นเนี่ยกลายว่าเราไปสร้างพยานหลักฐานเท็จนะ ก็ขอบคุณพี่รณรงค์นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เกิดผลนะแล้วก็พี่ราชพลด้วยที่เขา เขาก็เดินสู้เรามานะ ทางโดยทางอ้อมนะครับนะ แล้วก็ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่มีการสร้างพยานหลักฐานเท็จเพราะนั้นเราไม่ลงทุนหรอกครับ นะเอามาแต่ละครั้งก็เป็นเงินทั้งนั้นแหละนะฮะ เราก็ยืนยันว่าเราใช้พยานหลักฐานที่ที่เรามีอยู่พอสมควรในขณะนี้นะครับเราเป็นหลักฐานที่ที่จับต้องได้นะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญยืนยันหมดนะครับ
วัน
คือคือคุณแม่เนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมาย แล้วก็คุณแม่ยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็ผมอธิบายฟังแล้วว่าคือขณะนี้ ไอ้บนบกน่ะคือการถูกทำร้ายนะครับไม่ใช่การเสียชีวิตการเสียชีวิตเนี่ยคือเกิดจาก จมน้ำตายนะอันนี้แกเข้าใจแล้วนี่แกพูดเวลาแกพูดแกแกไม่เข้าใจ
แสดงว่าคือน้องแตงโมเนี่ยถูกทำร้ายอยู่บนบกแล้ว
บนบกบนบกก็คือบนบนเรือหรืออะไรเงี้ยหรือบน บนอะไรก็ได้แต่แต่ว่าไม่ใช่เสียชีวิตจากบนบกแต่เสียชีวิตจากในน้ำก็คือจมน้ำตายคือเป็นการตายอย่างทรมานอ่ะอย่างนี้นะ
วันนี้ถ้าพบหลักฐานเราจะทำยังไงต่อ
ก็ส่งให้หน่วยงานพิสูจน์ หลักฐานของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมอ่ะให้ช่วยตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับแล้วก็ตรวจว่าคราบเลือดตรงกับน้องไหม นะครับ
เรามีการกำหนดระยะเวลาในการค้นหาของวันนี้ไหมคะว่า
ก็อยากจะฝากเรื่องของ ของเดชานะ คือก็อยู่ในวงการเดียวกัน ไม่ต้องคือไม่ต้องไปขู่แม่เขาหรอกนะ คือการไลฟ์สดของคุณคุณจะพูดอะไรก็ช่างแต่มันลักษณะเหมือนการข่มขู่ เมื่อคุณสละสิทธิ์การเป็นทนายความแล้วนะ มันก็ควรจะหยุดนิ่งได้แล้วนะครับปล่อยให้เขาทำงานไปนะทางเราก็ไม่ได้ผมไม่ได้สนใจหรอกนะครับเพียงแต่ว่าคือคุณแม่เนี่ยเขาก็บอกผมว่าเขาก็ไม่สบายใจนะ แล้วก็เขาเกิดความกลัวนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมันต้องมีจรรยาบรรณกันบ้างนะที่เต้เขาทำเนี่ยเพราะว่าเขาโมโหที่ว่าไปข่มขู่แม่เขา นะเป็นแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกครับนะ
กราบพระแม่คงคาแล้วก็พระสยามที่ดูแลท้องน้ำนี้ แล้วก็ดวงวิญญาณของน้องแตงโม ให้ให้พี่อัดเนี่ยทีมพี่อัดจะเจอหลักฐานที่เป็นพยานสำคัญแล้วก็ไม่ใช่พยานเท็จ เป็นพยานจริงๆ
อืม ค่ะ
แต่ก็ยังไงก็ต้องตรวจสอบไปยังนิติวิทยาศาสตร์อยู่ดีเพื่อรับรอง
ค่ะ
ก็แค่นั้นเองนะฮะ
ในส่วนของตัวพี่เต้
เดี๋ยวพี่ก็ไปประชุมสภาต่อละ
พี่เต้มีความหวังในการค้นหานี้ยังไงคะมันเป็นเหมือนการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีครั้งแรกกับ
ขั้นสูงขั้นสูง
อ่า
พี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันโดรนใต้น้ำก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางด้านนิติวิทยาศาสตร์หรือด้านเทคโนโลยีในการช่วยเหลืออ่าเขาเรียกว่าหาพยานหลักฐาน หาพยานหลักฐานซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี เพียงแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเจอมีดแต่ต้องดูว่ามันเป็นมีดแบบไหนกันแน่เพราะว่าท้องน้ำก็ไม่รู้มีอะไรบ้าง
ค่ะ อืมค่ะเมื่อกี้พี่อาจพูดว่ามีหลักฐานสำคัญเกี่ยวกับคราบเลือดคนบนเรือ
ก็คงพูดไม่ได้ แต่ทราบละ
พี่เต้รับทราบไหม
ทราบแล้วทราบแล้วพี่อาจบอกละแต่แต่คงบอกไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนยังไงนะ
แต่เป็นข้อมูลที่ตรงกันกับข้อมูลของพี่เต้ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
คนละส่วนกัน
อืม
คนละส่วนกันแต่คนละส่วนกัน ข้อมูลของพี่อาจเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ตรวจสอบได้เพียงแต่ว่าเราบอกไม่ได้ว่าทำไมเราถึงตรวจพบเจอ
ค่ะ
เพราะมัน ก็เดี๋ยวไก่ตื่น เดี๋ยวไก่ตื่น
แต่ตอนนี้คนบนเรือยังไม่ตื่นอยู่พี่ว่า
ก็ทราบว่าคนบนเรือ ทราบว่าคนบนเรือไม่มีใครดูแลแล้วตอนนี้
ไม่มีใครดูแลแล้วหมายถึงว่าทางด้านฝ่ายกฎหมายล่ะคะ
ก็ไม่มีใครดูแลแล้วต้องดูแลตัวเองกันแล้ว ก็ต้อง ก็ต้องเห็นใจนะ ก็คิดว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครดูแลแล้ว
ค่ะเห็นบอกว่าพี่อ่านบอกว่าจะไม่จะไม่ไปยื่นที่ DSI แล้วจะฟ้องเอง
ก็เป็นเป็นเป็นสิทธิ์ของพี่อัดเพราะว่าเมื่อเช้าคุยกัน เพราะว่าคุณแม่เขาก็ปรึกษามาก็เราก็ปรึกษากันว่าตกลงเอาไงกันแน่ แต่พี่อัดเขาก็ยื่นไปแล้วส่วนหนึ่งถูกปะทั้งสิบสองปากก็ไม่รู้น่าจะสืบหมดแล้วมั้ง
ค่ะ
ถ้า DSI จะรับเป็นคดีพิเศษก็คงรับได้อะถ้าจะไม่รับก็ก็ถือว่าไม่มีบทบาทนั่นหมายความว่า ในกระบวนการทั้งสองส่วนของข้อสันนิษฐานของคุณแม่แตงโมเนี่ย ที่ลูกสาวเขาตายแบบผิดธรรมชาติเนี่ย ที่เขาไม่ได้เชื่อว่าเป็นประมาทหรืออุบัติเหตุเนี่ย ก็ก็จำเป็นที่จะต้องสู้ด้วยตัวเอง
อืม
ไม่ได้อาศัย ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่สังกัดนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติและ กรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งที่ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีโดยตรง ก็หมายความว่านี่คือการต่อสู้ ทางกระบวนการยุติธรรมของประชาชนด้วยตัวเอง ด้วยตัวเองเลย
ค่ะ
หาพยานหลักฐานด้วยตัวเอง
อืม
นี่คือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม สมัยใหม่
ค่ะเห็น
สมัยใหม่
ค่ะเห็นบอกว่าพรุ่งนี้อะค่ะวันที่หนึ่งทนายกฤษณะจะไปยื่นเกี่ยวกับทนายอดีตทนายคนหนึ่งที่สำนักงานทนายความเอ้ยที่ทนายความ
ท่านแจ้งผมมาละ ท่านแจ้งผมมาละ
เป็นเป็นทนายท่านไหนพอพอระบุได้ไหม็คะ
ก ก็ทนายดัง
ทนายดัง
อ่าฮะครับผม
อันนี้เป็นแจ้งผิดมารยาท
ก็น่าจะมันก็ถ้าดูข้อกฎหมายถ้าเราอ่านกันเราก็รู้ว่าใครผิดบ้างนะถูกปะ ก็ไม่ใช่เฉพาะทนายกฤษณะนะฮะที่ไปดำเนินการพรุ่งนี้ยังมีอีกสองสามสายด้วยกันตามจังหวัดต่างๆครับผมซึ่งซึ่งท่านเลขาธิการพรรคไทยศรีวิไลมอบมอบหมายไปแล้ว
อ๋อ
มอบหมายไปแล้วนะครับ
ที่นราธิวาสกับภูเก็ต
ก็ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยว อ่าเป็นผืนแผ่นดินไทยอยู่แล้ว อ่าเพราะฉะนั้นก็ เจอกัน เจอกันที่ศาล
ฝากบอกถึงทนายคนดัง
ใครที่กล่าวหาถึงพรรคไทยศรีวิไลในทางที่ไม่ชอบ เป็นคณะตลก อ่าเป็นสสปัดเศษ เป็น เป็นอะไรนะเป็นอันธพาล เป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวเป็นคนชั่ว อ่าทั้งพรรคมีแค่คนเดียว ผมจะบอกว่าสมาชิกพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยก็มีประมาณหมื่นกว่าคนนะ คนที่ศรัทธาพรรคไทยศรีวิไลมีเป็นล้านนะครับมีเป็นล้านเพราะฉะนั้น คุณจะได้เจอวิถีทางการเมือง วิถีทางการเมืองคือมวลชนถูกปะ มวลชนก็เหมือนกปปส
อันนี้ไม่ได้ขู่เขาใช่ไหม
ไม่ได้ขู่นี่คือเขาเจ็บใจกัน
อ๋อ
สมาชิกพรรคไทยทั้งประเทศเขาเจ็บใจกันมาก
ค่ะ
แล้วก็พร้อมลุกกลับ ก็ก็เจอกันที่ศาลนะครับเจอกันที่ศาลเพราะว่าทำอะไรก็ต้องคิดนะครับทำอะไรก็ต้องคิด อ่าผมไม่ได้เป็นเจ้าของพรรคคนเดียวมันมีคนเป็นสมาชิกเยอะ เอฟ ซี เยอะ นะครับก็ ทำอะไรก็ระมัดระวังนะฮะ ทนายความนะฮะ